ได้ไหม
ได้
เมื่อกี้พยุงลุกแล้ว
ลุกได้ไหม
มีเหล้าไหม
มีเหล้าอ่ะเดี๋ยวหนูจัดให้
มี
ยังจะห่วงกินเหล้าอีก
เดี๋ยวหนูจัดให้
มี
โอเคไหมเออจัดให้ ขอบคุณค่ะ แม่หนูก็เลยตกใจหนูคิดว่าสามีเขามา ละครึ่ง
อ๋อ
ไปไกลใครเขาไปมาผ่า
เขาทะเลาะกับแฟนเขาอยู่
ใช่แล้วเขาเมื่อเขาอะโทรมาหาหนูแล้วเขาบอกเขาจะขึ้นมา
เขาอยู่นู่นมาหาน้อง
ใช่เขาอยู่ตรงซอยตรงนี้ค่ะซอยสวนภูทอง
ทะเลาะกับแฟนเลยจะมาหาหนู
จะมาปรึกษา
แต่แฟนเราแฟนเรากับแฟนเขาไปทำงานด้วยกันอยู่ตอนนี้
ไม่ค่ะไปคนละที่แฟนหนูไปหนองใหญ่ แฟนเขาไป
ฝากเก็บมอเตอร์ไซค์เขาเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ เขาเป็นแบบนี้หลายทีแล้วเขาไม่ไป
ล่ะครั้งก่อนเขาก็บาดเจ็บแบบเนี้ย
ใช่เขามาหาหนูรอบก่อนยิ่งกว่านี้อีก เป็นแผลเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรมา
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนะ
เขาไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไร
แต่รอบนี้คือก็ไม่ไปหาหมออีก
มีลุงเขามาเห็นแล้วลุงเขาโทรหาแล้วก็ป้าที่หน้าบ้านหนูเขาไปเรียกหนูในบ้านพอดีหนูจะกำลังจะเอาลูกหลับ
อ๋อ
แฟนแฟนเขาขับรถอะไรนะ
เขาขับฟอร์ดสีแดงนี่แหละ
ชื่ออะไรชื่ออะไรแฟนเขา
ชื่อณัฐวุฒิ เขาเคย
แล้วเราชื่ออะไร
หนูเหรอคะ
ครับ
หนูชื่อกวางค่ะ
กวางอายุเท่าไหร่อะกวาง
ยี่สิบห้าค่ะ
โอเค
ณัฐวุฒิค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าชื่ออะไรเมื่อกี้ชื่อพี่วุฒิขับรถอะไรเขาขับรถอะไร
เขาขับฟอร์ดสีแดงนี่แหละพี่
ชื่อเดียวกันด้วย
หนูก็เลยตกใจ
สีเดียวกัน
ตาหนูก็มองไม่เห็นอีก
ชื่อวุฒิขับรถฟอร์ดสีแดง
ใช่ค่ะ
อ่า
เคยทำกินไข่แต่ว่าเขามารับเหมา
ไม่ไป ไม่ไป
ทางรถเขา
พี่วุฒิมา
เอาแน่
ไอ้วุฒิไอ้วุฒิ
ไม่เดี๋ยวเขาจะด่าหนูเด้อ
ทางทางรถเขา
ก่อน ดูก่อน
หนูวิ่งรถมาลูก
รถเขานี่เหรอครับ
นั่งวะลูกนั่งอยู่ไหนลูก เอาเอาปลากล้วยไปบ้านไปเอาปลากล้วยเอากลับเขาวันนั้นเขาก็ล้มยิ่งกว่านี้อีกเขาก็ไม่ไป
นี่เขาชื่ออะไรครับเนี่ย
หมอพยาบาลไม่ได้ตังค์เขาเนี่ย
ฮะ
เขามีประกันสังคม
อ่า
มีไหม
มีประกันสังคม
แล้วทำไมไม่ไป
เขาเคยทำกินไห่เขาเคยทำงานจริง
มีประกัน
ถ้าเจ๊ไม่ร้องหนูซื้อเบียร์ให้ซื้อเหล้าให้หนึ่งวงเลย
ถ้างั้นถ้าเขาไม่ไปพี่ก็ส่งเขาไปส่งเขากลับบ้านด้วยนะครับ
ให้เขาอยู่กับหนูก่อนก็ได้ค่ะ
อันนี้เขาไปดื่มที่ไหนมาปะเนี่ย ไปดื่มที่ไหนมา
จากบ้าน
ไม่รู้เขาเพิ่งขึ้นมา
อ๋อเพิ่งขึ้นมา
เขาพักอยู่ไหนอ่ะ เขาพักอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ค่ะเลยสวนยาง
อ๋อเขาจะมาหาหนูนี่แหละมั้ง
มาหาหนูเขาทะเลาะกับแฟน
มาหาเขา
อ๋อเขาทะเลาะกับแฟน
ก็เลยจะมาหาหนูแหละ
คอยดูตกใจหมดเลย
นี่เห็นไหมถ้าเป็นพยาบาลนะ
เออเออเดี๋ยวหนูเช็ดให้เดี๋ยวหนูเช็ดให้เดี๋ยวหนูเช็ดให้
เดี๋ยวจะมันไง หมอทำแรงกว่า เราเคยแล้ว เราเลยไม่อยากไป
กินเหล้ายี่ห้ออะไรเนี่ยชอบเหม็นยา
เจ๊
ฉันต้อง
โอ้โห
นี่นี่หนูอยู่นี่
เลิกกินนะเหม็นจริงๆ
น้องเจ๊อยู่นี่
เราต้องกินยี่ห้ออะไร
ใส่หมวกก็จบแล้วไม่ใส่
มาหนูหนูเช็ดให้
หลับตาไว้หลับตาไว้
มาหนูเช็ดให้เจ๊ มาไหมเจ๊รักหนูไหม รักหนูไปหาหมอนะ
หาหมอหายา
โอเคไหมไปหาหมอก่อน
โอ๊ยเบาๆเถอะ
ไปหาหมอก่อน
มึงอะเบาๆ
เดี๋ยวหนูจะไปกับเจ๊
เออ
โอเคไหม
ไม่ ไม่ไป
บางเดือนบางทีก็เดือนหนึ่งสองสามครั้ง
ที่ทะเลาะกันนะนะ
ใช่ค่ะมาอยู่บ้านหนูประมาณสามสี่วัน
แล้วแฟนเข้ามาตามไหมนะ
ไม่มาเพราะว่าเขารู้ว่ามาหาหนู
อ๋อเขาไว้ใจ
ใช่เขาก็คิดว่าไม่ได้ไปเพราะหนูกับแฟนเขา แฟนหนูกับแฟนเขาอะค่ะเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วลงมารับเหมาที่นี่
อ๋อ อืมเป็นคนที่ไหนไม่รู้
เป็นคนเชียงรายค่ะถึงเวลาแบบเขาก็จะบอกว่า
อ๋อ
หลายวันแล้วนะให้มาส่งเมียเขากลับบ้าน
เหรอ
เดี๋ยวหนูขับรถไป
เราเราเรากลัวว่าเราจะเป็นหมาหัวเน่าไหมเนี่ยเวลาเขาเขาดีกันนะ
หนูเป็นมาหลายที่แล้ว <laughs> ก็ไม่หรอกค่ะหนูก็นับถือเขาเป็นพี่สาว
<laughs> อ๋อ
ก็คือนับถือสามีเขาเป็นผู้มีบุญคุณกับสามีหนูเพราะว่าเมื่อก่อนแฟนหนูรับเหมาอยู่เชียงรายแต่งานไม่ได้ดีหมดแบบนี้ก็ลงมาแล้วก็นับถือเขามีเป็นผู้มีพระคุณ
อ๋อ